เมนูข้าวผัดพริกเผาต้มยำวัตถุดิบที่ใช้ได้แก่หมูชิ้นพริกใบมะกรูดหอมใหญ่ตะไคร้ซอยพริกเผาต้มยำไข่ไก่และข้าวขั้นตอนแรกใช้ไฟกลางในการผัดหมูผัดจนหมูเริ่มสุก เมื่อหมูเริ่มสุกแล้วให้ใส่หอมใหญ่ลงไป ผัดขั้นตอนที่สองใส่ไข่ไก่ที่เตรียมไว้ค่อยๆจนไข่สุก ขั้นตอนที่สาม ใส่พริกเผาต้มยำลงไปผัดให้หอม จากนั้นใส่ข้าวลงไปผัดผัดให้ข้าวและพริกเผาเข้ากัน แล้วใส่ใบมะกรูดตะไคร้ซอยและพริกผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ขั้นตอนที่สี่ปรุงรสด้วยน้ำปลารสดีและผงชูรส เสร็จแล้วเมนูข้าวผัดพริกเผาต้มยำ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามครับ